ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันสิ้นสุดสัปดาห์ในช่วงเย็นๆดูเหมือนฝนจะตกนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการนำทุเรียนเข่ง ลงดินนะครับ ทำการเพาะปลูกวัสดุที่เตรียมนะครับ กรรไกร ปุ๋ยอินทรีย์ หมักด้วย รู้สึกจะเป็นพวกเชื้อราดีนะครับสีขาวๆหลังจากนั้นก็เป็นดินครับ ดินกองดิน นี่ครับ กองดินที่นี้หมดพอดีครับ2คันรถนะครับรถ300 บาทนะครับมีหิน 5% สับดินเดิมก่อนนะครับสับดินเดิมคุยดินเดิม ให้มันมีความฟูน้ำโฟน้ำก่อนหลังจากนั้นก็เอาดินที่เราซื้อมาเนี่ยครับดินที่วัดค่า pH อยู่ที่ 5.5 ครับ มาเท รถ เข็นคันสีแดงๆนี้แหละครับใส่2คันแล้วก็ขุด ลึกลงไปลึกขนาดไหนลึกประมาณเท่ากับด้ามนี้ครับเนี่ย กรรไกรตัดลวดครับไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่คืบหนึ่งหรือเปล่านะครับคืบหนึ่งพอดีครับลึกลงไปคืบหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาดินตัวนี้เกลี่ยพอให้เท่าๆกันสำหรับที่วางตะเข่งหลังจากนั้นก็รดน้ำนะครับรดน้ำให้มีความชื้นให้ดินมันอิ่มน้ำนะครับให้มีความชื้นแฉะนะครับให้ชื้นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดครับ ตัดประมาณสักนี่ครับตาที่ประมาณสักนิ้วไม้บรรทัดนะครับตัดนิ้วไม้บรรทัดนะครับตัดไป ให้สูงขึ้นมานิดนึงอย่าไปตัดตรงริมนี้นะครับถ้าริมนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเราดึงออกบางทีเบ้ามันจะแตกครับให้ตัดสูงขึ้นมานิดนึงนะครับอย่างน้อยๆเราก็จะได้เห็น รากขดว่าเขามีรากขดอีกไหมประมาณนี้ตัดรอบๆนะครับ แล้วก็หาทิศทางนะครับถ้าเราต้องการให้ทิศทางมาทางถนนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่ของคนอื่นเราก็ให้หันทางนี้กิ่งนี้จะเป็นกิ่งข้างนะครับกิ่งนี้จะเป็นกิ่งข้างก็ตัดรอบนะครับนี่คือตะเข่งที่1พอเราฝังลงไปเราวัดจากตัวนี้นะครับ1 ตัวนี้นะครับ1กรรไกรตัวนี้เราก็มาเทียบวัดนะครับเห็นไหมครับ เทียบวัดประมาณนี้ครับ มันก็จะเหลืออยู่ พอลดน้ำไปก็จะเหลืออยู่1นิ้วนะครับของเบ้าดินนะครับเนี่ยก็เหลือเบ้าดินอยู่ นะครับพอแกะตัวนี้ออกนะครับหลังจากนั้นก็ ตั้งทิศทางให้ดีแล้วค่อยแคบตรงนี้นะครับเปาะมันเปาะหรอครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแคปให้ดูสักนิดนิ่มๆครับ ตะเข่งนี้20 บาทนะครับ ง่ายๆนะครับผมทำมือซ้ายที่มือไม่ถนัดนะครับ มันง่ายมากเลยครับนิ่มๆครับเนี่ยมันผูกครับเนี่ยอ่อนๆนะครับง่ายๆนะครับสุภาพสตรีก็ทำได้ง่ายๆครับนี่คือเข่งที่1 ปลูกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ยังถางไม่เสร็จนะครับมันร้อน นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ พอเราตัดแล้ว เราตั้งนะครับเราตั้งได้ทิศทางประมาณนี้นะครับให้ยอดเขาโค้งมาทางนี้นะครับหมุนให้เข้าทิศเข้าทางแล้วก็ค่อยมาตัดตรงนี้นะครับอันนี้ผมตัดแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ โรยด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยเอาดินนะครับทำให้ละเอียดนิดนึงนะครับดินเป็นก้อน ไม่ดีนะครับก็คือรากเขาจะจับยากสักนิดนึงนะครับเอาแบบ ประมาณนี้ก็ได้ครับเนี่ย แล้วค่อยสับละเอียดแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยลงแล้วค่อยดึงตัวนี้ขึ้นนะครับพยุงให้ไม่ให้เบ้าเขาแตกนะครับ ถ้าเบ้าแตก มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเฉาสักวันหนึ่งประมาณนั้นแต่ก็ค่อยๆทำหรืออาจจะคลิปอีกข้างหนึ่งก็ได้ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับแต่ถ้าขี้เกียจก็สามารถดันดินประกบเบ้าพยุงเบ้าเขาแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นแค่นั้นเองนะครับประมาณนี้ ครับถัดมาครับ นี่คือลักษณะของรากที่ผมตัดแล้วนะครับตัดแล้วนะครับ อันที่4เห็นไหมครับ มันอยู่ในตะเข่งมันก็ยังมีขดอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ มันเป็นรากเล็กๆนะครับซึ่งตอนแรกๆที่ผมลงเข่งผมได้ตัดไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมจะไม่ตัดนะครับผมจะลองไม่ตัดดูนะครับแต่จะพยายามแผ่ออกด้านข้างอย่างนี้นะครับ แผ่ออกด้านข้างนะครับก็ยก ลงพอยกลงเสร็จหลังจากนั้นก็หมุนทิศทางค่อยๆหมุนนะครับอย่าให้รากตัวนี้เขาหรืออาจจะหมุนก่อนแล้วค่อยยกลงก็ได้หาทิศทางให้พอเหมาะแต่ผมทำเครื่องหมายไว้แล้วนะครับเครื่องหมายไว้แล้วว่าหันหน้าใบหันยอดใบไปทางไหนนะครับก็ พลิกลงเบาๆแล้วก็ค่อยๆพยุงรากเขานิดหนึ่งอย่าให้ขาดนะครับพวกนี้ ก็รักษารากเขาสักนิด สักหน่อยนึงเท่าที่พอที่จะทำได้นะครับหลังจากนั้นก็ตั้งขึ้นพอตั้งขึ้นก็ค่อย คลิป ตะเข่งนะครับอย่างที่ทำให้ดูนะครับ คลิปตรงไหนก็ได้ครับมันอ่อนๆหรอกครับเนี่ยมือซ้ายเบาๆนะครับมันราคา20 บาทนะครับเข่งนี้นะครับ ที่เขาเอามาขายที่บูธของหน้าโลตัสนะครับประมาณนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับก็เสียสละไป20 บาท ค่าเข่งนะครับเพื่อรักษารากเขาที่รากเล็กๆเนี่ยเขาจะเยอะนะครับอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เอาลงพอลงแล้วก็ โรยด้วยตัวนี้อีกนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับผมจะ โรย ทั้งก้นหลุมด้วยนะครับประมาณ 2-3 กำมือหลังจากนั้นก็เอาลงไปแล้วก็เอาดินกบเข้าประมาณสักครึ่งหนึ่งแค่นี้ผมก็โรยอีกประมาณ 2-3 กำมือแล้วก็เอาดินกบเข้าอีกจนได้ที่นะครับแล้วก็ท้ายสุดก็จะโรยซ้ำอีกก็จนหมดตรงนี้นะครับประมาณนี้บริเวณรอบๆนะครับ เพราะตัวนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักอินทรีย์อัดเม็ดที่ทำด้วย เค้กอ้อย กากมันสำปะหลังกากถั่วเหลืองกากถั่วลิสงนะครับก็น่าจะมีสารอาหารดีมากนะครับตัวนี้ ครับถัดไปครับ <coughs> ต้นที่4ต้นที่4ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ขุดลงลึกนะครับก็สูงนิดนึงนะครับสูงนิดนึงมันเหลือเยอะนะครับต้องเอาดินขึ้นเพื่อให้ลาดเอียงถามว่าทำไมจึงสูงจังตรงนี้นะครับเพราะว่าถนนตรงนี้นะครับเนี่ย ปกติน้ำมันท่วมครับน้ำมันเอ่อขึ้นมาผมก็เลยทำสูงกว่าต้นอื่นๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้สูงมันประมาณนี้ครับก็ให้มัน บริเวณนี้นะครับ ก็ตั้งประมาณนี้นะครับตัวอื่นๆเบ้าอื่นๆก็จะทำประมาณนี้แต่มาดูผมวันนี้ผมจะแผ่รากนะครับนี่เห็นไหมครับแผ่รากผมดึงออกมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับ แผ่รากเขานะครับ รดน้ำให้ฉ่ำนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้รดน้ำนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเอาดินเข้าอีกนะครับมันก็จะแฉะมันก็จะเลอะนะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาเข้านะครับรดน้ำค่อยๆลดค่อยๆทำไปนะครับก็ประมาณนี้ ก็ดูรอบๆนะครับรากเขาถ้ามันออกอยู่ด้านข้างแล้วก็ แผ่ออกนะครับแล้วก็เอาดินเข้านะครับดินที่ละเอียดเนี่ยดันเข้า แล้วก็เอาดิน ทับเขาไว้เบาๆนะครับก็ดูรอบๆอันนี้ก็เช่นกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับถ้าเป็นประมาณนี้เราก็ยกเขานิดนึงนะครับถ้าไม่ยกสมมุติว่าเขาอยู่แล้วนะครับก็เอาดินละเอียดค่อยๆวางประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ค่อยๆเอาดินละเอียดก้อนที่ละเอียดที่เขาไม่หนักมากจนเกินไปนะครับประมาณนี้ช่วยเขาพยุงนิดนึง แต่ดินวันนี้มันเป็นดินที่ฝนตกใหม่นะครับประมาณนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับรอบๆฝั่งนี้ไม่มีแต่มีปีอยู่นะครับมีปีอยู่ครับอันนี้เล็กๆก็ไม่เป็นไรก็ทับได้เลยเนี่ยรากเขาเล็กๆนะครับนี่อย่างประมาณนี้ ก็ยิ่งดีครับพอเรากบดินปุ๊บเขาก็แทงออกได้เลยเราก็จะแผ่เฉพาะรากที่มันยาวแล้วมันขดรอบนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาดินที่ละเอียดนะครับแต่ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เอาไว้ด้านข้างนะครับก้อนใหญ่อย่างนี้เอาไว้ด้านข้าง เอาเฉพาะก้อนที่ละเอียดละเอียดนะครับ หินก็ไม่ต้องเอาเข้านะครับหินอย่างนี้ไม่ต้องเอาเข้าเพราะผมเคยเอาเข้าแล้วนะครับเพื่อทำให้การโฟน้ำแต่ผมเคยดูผมแกะดูรากเข้ามาชนครับมันเหมือนกับ เดินยากนะครับแล้วก็ทำให้รากขดนะครับ จะไม่ทำยิ่งทำยิ่งแล้วเลยยิ่งขวางทางรากนะครับยิ่งอย่างนี้ถ้าก็ชนรากมันก็ไม่ดีครับเอาออกด้านข้างครับเอาออกด้านข้าง โยนไว้ด้านข้างนะครับก็เอาที่รากเขาเดินได้ดีนะครับประมาณนั้น ก็คงจะไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากกว่านี้นะครับที่เหลือก็จะเอาดินพวกนี้แหละครับเนี่ยดินร่วนซุยอย่างเงี้ยก็กบๆอย่างนี้นะครับนี่กบๆประมาณนี้แล้วก็เอาดินเข้าก้อนไหนที่มันหนาๆแข็งๆเป็นก้อนเหนียวๆเราก็โยนไว้ด้านข้างครับ เผื่อบางทีเราลดน้ำ ให้เขาละลายนะครับประมาณนั้น ก็เพียงเท่านี้แหละครับที่ทำการปลูกนะครับปลูกในช่วงรอบใบประมาณนี้ครับนี่ ยอดประมาณนี้ถือว่าโอเคเลยต้นนี้นะครับนี่ประมาณนี้ นะครับพอทำมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับอันนี้ลงไปวันที่16กรกฎาคมวันที่16วันนี้วันที่19นะครับ19สิงหา1เดือนเดือนเศษๆแล้วนะครับนี่1เดือนเดือนเศษๆนะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นต้นคู่นะครับ พื้นที่มีจำกัดอันนี้จะเป็นต้นเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเดี๋ยวหงายนานนะครับเดี๋ยวเฉาเพราะว่ารากก็โดนอากาศนะครับก็ประมาณนี้ก็เลย มาแชร์ประสบการณ์ทำเสร็จแล้วก็จะเอาหญ้าตรงนี้ออกนะครับมันก็จะดูดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับหน้าบ้านทางเข้าบ้านประมาณนี้อันนี้ก็ต้นคู่ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแซะตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งแล้วก็เอานำดินเข้านะครับก็คงประมาณนี้หลังจากนั้นก็จะรดน้ำนะครับ สารไตรโคโรมายังไม่ลดนะครับเนื่องจากว่า ปุ๋ยพวกนี้มันมี สารไตรโคโรมาอยู่นะครับมันมีเชื้อราดีอยู่นะครับก็ยังไม่ต้องทำอะไรก็เพียงแต่รดน้ำอย่างเดียวแล้วก็เอาไม้ค้ำนะครับเนื่องจากว่า 2577 ทำให้เขาหน่อมแนมนิดนึงมันยาวไปนะครับ ก็ประมาณนั้นก็จะยึดนะครับเพราะว่าลมมันแรงนะครับก็จะให้มันคุมทางเข้านี่แหละครับ วัตถุประสงค์ให้มันเป็นร่มแล้วก็คุมทางเข้าพื้นที่ไม่มากนะครับพื้นที่ไม่มากนะครับผมก็จะอาจวันข้างหน้านะครับถ้าสมมุติว่ารากตัวนี้นะครับ ใส่เกาหลีถ้าสมมุติว่ามันไปรบกวนก็คงจะเอาออกใส่เกาหลี รอให้ทุเรียนมัน ยืนได้ก่อนนะครับ ให้มันยืนได้ก่อนแล้วก็ดูอาการว่าถ้าสมมุติว่าอาการเขาเหลืองเขาเฉาก็แสดงว่ารากใส่เกาหลีเข้ามารบกวนก็ต้องเอาออกนะครับประมาณนั้นก็รอให้เขาสูงสักระยะหนึ่งหรืออย่างน้อยๆก็ให้เสมอกับนะครับใส่เกาหลีแล้วค่อยเอาออกประมาณนั้นนะครับ การที่เอาออกง่ายครับแต่ปลูกเนี่ย <laughs> ต้องใช้เวลานะครับกว่ารากเขาจะเดินได้กว่าเขาจะถอดยอดใบเขียวนะครับก็คงจะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าวันนี้ ลมเย็นๆแต่ว่าฝนไม่ตกนะครับถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่ก็ควรจะรดน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้ เมื่อครู่นี้ก็รดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะครับ ครึ่งบัวนะครับเนี่ยหลังจากที่ฉีดยาแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ฉีดไป ดึงใบดาบนะครับดึงใบดาบไปแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับที่ลงคลิปไป แล้วตอนเย็นก็เลย ราดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อไป ปล่อยธาตุ อาหารนะครับแล้วก็ ให้รากเขาได้ดูดอาหารได้สะดวกขึ้นดีขึ้นประมาณนั้นนะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวนทุเรียนมือใหม่นะครับบ้านทุเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ